สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋าแม่เจอร้านขนมเยลลี่จากเพื่อนๆจ๋าขนมเยลลี่นำเข้านำเข้านะคะคิด เพื่อนๆจ๋าก็จะมีตัวนี้ขีดละสิบห้าบาทจ้ะ
เจ็ดสิบแปดค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่จ้ะเพื่อนๆจ๋าขีดละสิบห้าบาทขนมนำเข้านะจ๊ะเพื่อนๆจ๋านี่ แล้วก็จะมีตัวนี้แม่ก็ไม่รู้อะไรนะจ๊ะนี่แม่ซื้อไปรีวิวจ้ะเพื่อนๆจ๋า นี่จ้ะเพื่อนๆจ๋าตัวนี้ที่อะไรเพื่อนๆลองดูนะ มีมันหนึบแบบม่วงด้วยเพื่อนๆ สวัสดีค่ะแม่แหม่มเองจ้ะเพื่อนๆจ๋าวันนี้แม่ไปเดินตลาดบุญนันท์ดอนเมืองมาแม่ไปเจออะไรมาเพื่อนๆจ๋า เขาบอกรวมได้ทุกอย่าง ยี่สิบสองบาทขีดละสิบห้าบาทหมดเนี่ยเพื่อนๆเขาคิดแม่ยี่สิบสองบาทแต่ไม่รู้ราคาเท่าไหร่นะ อันนี้จะเป็นลูกพีชจ้ะเพื่อนๆจ๋าสามอันนี้เป็นลูกพีชเนี่ยจ้ะกินไม่เป็นเหมือนกันก็ไม่รู้คืออะไรลองซื้อมาดูนะจ๊ะลูกพีชจ้ะ ส้มเขาบอกเป็นของนำเข้า นะคะสตรอเบอรี่จ้ะเพื่อนๆจ๋า มันหนึบสีม่วงแม่ไม่เคยกินเลยเคยแต่กินแต่มันหนึบที่ว่าสีออกน้ำตาลน้ำตาลมันหมึกมันหนึบสีม่วงนี่ไม่เคยเดี๋ยวลองมาทานกันนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าก่อนอื่นขอลูกพีชก่อนมันคือยังไง คือยังไง อืมอ๋อก็เหมือนลูกพีชอะเพื่อนๆกลิ่นออกพีชพีชเนี่ยเพื่อนๆนี่แต่ลูกใหญ่ ว้ายตายแล้วทำไมลูกใหญ่จังนี่ อืม อะไรอะ อะไรอะงงอร่อยลูกพีช อือหือ อร่อยเพื่อนๆลูกใหญ่หวานฉ่ำ อร่อยอ่ะ ไม่เคยกินรสลูกพีชแบบนี้เลยนะเคยแต่จะเป็นกินน้ำพีชน้ำอะไรพวกนี้ เนื้อข้างในฉ่ำๆน่ากินนะเพื่อนๆเนื้อแน่นตึกหวานเค็มๆอืม อร่อย หกเม็ดเนี่ยยี่สิบสองบาท เขาบอกเป็นสินค้านำเข้าแม่ก็ไม่รู้ไม่รู้จัก อืม แบบนี้เพื่อนๆจ๋า อร่อยอ่ะ อืม ลูกพีชเหรอ รสชาติเหมือนบ๊วยเลยเค็มๆหวานๆ ขอโทษเพื่อนๆด้วยนะคะ แม่ไม่ค่อยตำเทนกินไม่ค่อยเป็นแต่อร่อย อือหือ อันเนี้ย เป็นแบบนี้เพื่อนๆคืออะไร อร่อยเนาะ อร่อยมาก อย่างนี้แม่เก็บไว้ลงในช็อตบ้าง ต่อมาก็ส้มเพื่อนๆจ๋าส้มแม่ก็ไม่เคยกิน เขาบอกเป็นสินค้านำเข้า ออกอันนี้กลิ่นหอมแบบเยลลี่เยลลี่เป็นส้ม ก็ออกเป็นเยลลี่หนึบๆเพื่อนๆ เคลือบน้ำตาล ก็อร่อยดีนะหนึบๆ แต่ทานมากไม่ได้นะเพื่อนๆมันหวาน อ่ะ อร่อย หนึบๆแปลกเก๋จริงเพื่อนๆอร่อยอืมอร่อยแปลกเป็น แม่กินลูกพีชไปแล้ว เยลลี่ส้มไปแล้ว เยลลี่สตรอเบอรี่ ต่อด้วยมันมันหนึบสีม่วง เดี๋ยวมาลุยกัน เอาเยลลี่สตรอเบอรี่ก่อน ทานเยอะไม่ได้นะคะอย่าทานเยอะเดี๋ยวน้ำตาลขึ้นไม่เยอะเลยนะคะแม่ทานอย่างละเม็ด สตรอเบอรี่ อันนี้ ไม่มีน้ำตาล ส้มเมื่อกี้มีน้ำตาลเคลือบข้างนอกอันนี้ไม่มีน้ำตาล ก็เหมือนเยลลี่ทั่วไปแต่หนึบๆ กินเล่นเคี้ยวมันเคี้ยวเพลินแต่อย่าทานเยอะหวาน แต่สตรอเบอรี่อันเนี้ยไม่ค่อยหวานนะส้มเมื่อกี้หวานกว่า อืม แม่ซื้อพีชมาส้มมาสตรอเบอรี่มา มันหนึบสีม่วงมาหมดสี่อย่าง พอแล้วนะเดี๋ยวน้ำตาลขึ้นแม่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่แหม่มด้วยนะจ๊ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋าลูกๆหลานๆกดไลค์ให้แม่ด้วยนะ